เดี๋ยวเราจะไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเขาคงจะเดินมา เองนะตามลำพังสองแม่ลูก ดูเส้นทางสิฮะโอ้โห โอ้ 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 เดี๋ยวจอดรถนี้ จะคอยดูนะครับว่าเขาจะมา ถูกหรือเปล่า นั่นไง มาแล้วครับมาแล้ว มา เร็ว มา สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา วาสนากับงามโชค ไปกิน โตสังข้าวนะครับแต่วันนี้เราอยู่ ที่ท่าน้ำฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาเดินไป มาคนเดียวครับผมฝั่งนั้นก็ต้องขับรถด้วย ขับมอเตอร์ไซค์ ไปกันเลยครับไปไปไป มามามาเร็ว มา มามามาเร็ว งามโชคไม่รู้แวะตรงไหนฮะมา มาแล้ว ตัวดำเมี่ยมเลยงามโชค ไป งามโชคเดินก่อนเราเลยนะครับ ไปเลยไป รู้ทางแล้วเนี่ย วาสนา เข้าไปก่อนนะ ตามมาเด้อตามมาทีหลังเด้อ โชควิ่งมาละ วิ่งมาตามคุณพ่อละ มาแล้วมาแล้ว <laughs> อ๋อวิ่งตามวิ่งตาม ไปมุดไปทำอะไรนะ <laughs> ทางนี้ เดินดีๆ โอ้ ระหว่างทางก็จะมีแบบ กอไผ่หลายกอเลยนะฮะ มีแวะอีก มันยังไม่แตกยอดเลย พอไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเขาคงจะเดินมา เองนะตามลำพังสองแม่ลูก ดูเส้นทางสิฮะโอ้โห โอ้ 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 นี่ครับถึงแล้ว กำลังหวานเลยครับ แต่ว่า มันจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยเรียบร้อยแล้ว เขามาปรับพื้นที่แล้วครับเขาก็แบบจุดแล้วเผาเลย เดี๋ยวจอดรถนี้ จะคอยดูนะครับว่าเขาจะมา ถูกหรือเปล่า ยังไม่เห็นเลยเนี่ย อุ้ย หายหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ไปที่อื่นแล้วเหรอ ยังมองไม่เห็นช้างเลย ดูซิจะมีความสามารถตาม คุณพ่อเจอไหม ฮะ เดี๋ยวยืนรอตรงนี้เฮ้ยรู้สึกว่าเห็นแล้วฮะ นู้นนะฮะ เพิ่งออกมาจากป่าตรงนั้น นั่นไง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยงามโชคตัวดำเมี่ยมเลย โอ้ไกลพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราดูนะฮะ อยู่ซ้ายมือนะ <laughs> จะลงไปหรือเปล่า มีแวะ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  มองละมองแล้ว มองละ จะลงไปกินตอซังข้าว หรือจะมาหาพ่อควาน วาสนาลงแล้วครับ นะ เรียบร้อย ตอซังข้าวครับ ดูคุณแม่ทาแป้งสีขาวนะครับ งามโชคนี่โอ้โห ตัวดำเมี่ยมเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูแบบ ใกล้ๆนะฮะ เป็นช่วง บ่ายครับ ช่วงบ่าย ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามเนี่ย จะให้ เขามากิน บางทีไม่ใช่ตรงนี้นะครับบางทีแบบที่อื่นแต่ว่าช่วงบ่ายสาม แดดจะอ่อนๆฮะแดดอ่อน เป็นช่วงที่เขากินครับเริ่มกิน ช่วงกลางวันเนี่ยโอ้โห ไม่พูดถึงเลย หักต้นไม้ทิ้งหมดครับมันร้อนหักทำร่มอ่ะทำแบบ ให้มีที่อยู่แล้วก็หักมาปัด เป่าให้ตัวเองเย็นนะฮะ ไหนหนูทำอะไรได้บ้างลูก หนูทำท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยสิ โหนี่ไม่สนใจพ่อเลยนะ กินอย่างเดียวเลยมานี่มานี่ มาทำท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อย อ่ะทำยังไงน่ารักน่ารัก ลองสวัสดีสิ สวัสดีสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ทำดีๆทำดีๆสวยๆ ครับ นี่ครับสวัสดีครับมีนอนลงเลยนะฮะสวัสดีครับผมทำท่าด้วย ทำท่าไม่ใช่ให้กินอย่างเดียวนะ สวัสดีครับยังไง ฮะ ครับ ครับยังไงครับยังไงเดี๋ยวสู้ดีทำสวยๆ ครับ ครับผมก่อนครับดีๆ ครับผม ครับ ครับดีครับดีสวยๆดิโชค นอนกินเฉยเลย เท่จริงนะเนี่ย นี่น่ารักแล้วเหรอ ฮะ <laughs> เดี๋ยวยกขาหน้าดูหน่อยสิ ยกขาหน้าดูหน่อยสิยกสูงขาสูงยกสูง ยกสูงขาสูงยกสูง สูง เอายกสูงสูงโอ้ยหนักท้องบอกเอาไหมสิเอาไหมสิ ขายก ยกขายกยกสูง ยกสูง สูง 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 เอ้าทำไมสวัสดีอีกแล้วนี่ อ๋อหนูอยากกินขี้อ้อนอยู่เลย ทำไมรู้ความอย่างนี้เนาะ บอกให้ยกขาแบบแล้วเขาบอกโซ่มันติดพ่อพ่อถอดโซ่ให้หนูก่อน ก็เลยแบบก้มลงสวัสดีบอกแบบบอก เหมือนบ่งบอกนะครับ หูควบคักขนาดเลยช้างน้อย เอามาเราจะปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วอ่ะกวักมือกวักมือยังไงกวักมือกวักมือยังไงกวักมือ กวักมือเรียกได้แม่สิ กวักมือสูงบนสูงกวักมือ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 ดิกวักมือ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 เออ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  ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาละด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมสวัสดีครับ